รถที่ขายอยู่600,000กว่าบาทเดี๋ยวไม่รู้ต้องเสียค่าซ่อมเท่าไหร่ถึงจะได้ขาย
วันนี้คนนี้แพ้เต้นเพลงซีค่ะ
นั่นคือเพลงสี
เดี๋ยวหนูขึ้น
รักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอ
ทายค่าซ่อมเท่าไหร่คะ วันนี้ใครอยู่ข้างใคร
อยู่ฝั่งบอสครับ
อยู่กับพี่แนทก็ได้ครับ
อยู่กับบอสครับ
เพื่อนใหม่ใกล้ฉัด
บวกลบ 2,000
2,500 ค่ะ
2,500 ป่ะ
<laughs>
เนี่ยดูสติ๊กเกอร์มันลอกอย่างของปลอมดูดิ
แล้วพอมันลอกอย่างนี้เราทำไงคะ
ต้องลอกออกขัดสีแล้วก็แปะสติ๊กเกอร์ใหม่สติ๊กเกอร์ต้องเบิกศูนย์จอกนะดูดิสติ๊กเกอร์ศูนย์โคตรห่วยเลยดูดิรถคันนึงเกือบล้านบ้าเปล่าสติ๊กเกอร์เนี่ยพี่ไม่แน่ใจพี่เดาไว้ก่อนแล้วกันนะ 2,000 แล้วกันน่าจะอยู่ขัดสีพี่เผื่อรอบล่างมันแล้วกันเพราะสีขาวว่ารถมันจะออกเหลืองหน่อยขัดสีทั้งคันเนี่ย 2,000 กันชนหน้าเลยนะจิกอะไรมาหน่อยนึง 3,000 ยางโดนไหมเนี่ยเปลี่ยนแม็กมา GX Series เขาก็สวยอยู่แล้วลูกค้ายังต้องการความสวยไม่โอ้ยางปี 21 ดูดิแต่รถมันวิ่งน้อยเนี่ยเขาเปลี่ยนได้ออกมาแล้วคันนี้ปี 21 แต่ทุกคนดูดอกเห็นปะไม่ได้แย่ต้องบอกว่าที่เราอ่ะยางปี 21 เนี่ยเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วต่อให้ดอกเต็มนะครับเพราะว่าบางทีมันแตกอะไรเงี้ยประมาณ16,000
บอสค่ะ X Series กับตัวธรรมดามันแตกต่างกันยังไงคะ
คือ X Series เนี่ยมันคือตัวแต่งของ Isuzu อารมณ์เหมือน Toyota TRD หรือว่าเดี๋ยวนี้จะกลายเป็นพวก Legender ก็จะแต่งพวกแบบล้อแม็กพิเศษ แล้วก็พวกมี roll bar กระจังหน้าพิเศษ อะไรแบบนี้แล้วก็ภายในเบาะก็จะเป็น X Series roll bar อย่างเงี้ยเท่ไหม
ก็คือแต่งมาให้แล้วเรียบร้อย
ใช่แล้วก็แท้โรงงานด้วยบางคนกลัว part มันแบบว่าของเทียมมาแล้วมันแบบสภาพไม่ดีแล้วใช้ไปแล้วพักก็พังผลแม่งเป๊ะจริงว่ะนี่ป้ายสวยแบบนี้ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาที่เป็นเทพได้นะครับนี่ขัดออกซึ่งเราต้องขัดให้เลี่ยมเนาะ
ค่ะ
รถมันต้องเป๊ะคันนี้พี่ว่าทำออกไปนะระดับ 95% แน่นอนโอ้ยอันนี้เท่ว่ะดูดิโคมใสนะไฟข้างในเนี่ยเป็น LED เท่เนาะโอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
แยงตาเลยอ่ะ
แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน
เปิดไฟสูงหน่อยโอ้ดูดิหลอดไฟเป็น LED ว่ะเดี๋ยวนี้ดูดิไฮโซอ่ะของจริงสว่างแสบตาตาแตกอ่ะแต่ผมบอกทุกคนนะโคมนี้ถ้าชนนะ10,000 20,000โดนแน่โคตรแพงใครชอบ X เนี่ยออกห้างเกือบล้านทุกคนนะตอนนี้ขายอยู่แค่ไม่ถึง700,000ราคาดีรถอยู่พานทอง
เครื่อง 1.9 กินน้ำมันไหมคะบอส
จริงเครื่อง 1.9 เนี่ยเขาทำมาเพื่อประหยัดน้ำมันคือมันใส่เทอร์โบเข้าไปทำให้รถมันดูแรงขึ้นอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 18 กิโลเมตรต่อแถวๆนี้ใครใช้จริงขับ Dmax อยากรู้ว่าอัตราสิ้นเปลืองมันเท่าไหร่บอกหน่อยนะโอ้ดูรถเดี๋ยวไปมาไม่50,000ก็ดูพวงมาลัยเดี๋ยวมาไอ้หนังยังชัดไม่เงานะหัวเกียร์ไปไงสกปรกนิดนึงแต่ว่าเป๊ะภายในไม่มีอะไรภายในเรียบดีแล้วก็เผื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศเนาะ 4,000 น่าจะอยู่ดูดิ mark โรงงานทั้งเป๊ะหมดเลยทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมด 27,000 ค่ะ
ไปเท่าไหร่
ทายไป 30,000 ค่ะ
อ้าวรับจบไป
นิดเดียว
เรียบร้อยก็ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อมาได้นะครับที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้รับรองว่ารถสภาพโคตรเป๊ะไปเต้น
ซ้ายทำซีมือขวาทำใจ แยกเท้าออกแล้วก็ย่อเข่าลงเอ้ารักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไปฝากพ่อเธอฉันไม่ต้องการรักที่เธอบอกเธอกับ
ตอนนี้เราเปิดช่องใหม่ช่องบอสเจมกับช่องบอสเจมทะเบียนเทพฝากกดติดตามด้วยนะคะ